ติดตามนะครับ ช่องวัยรุ่นตามทุนฮาๆนะครับต้องไปติดตามนะครับนะ ขอร้องจริงๆ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
สิ้นสุดการวางเดิมพัน อุ้ยหมอคนนี้ที่มาที่กูไปซี่มากูจำได้แล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยกูจำได้แล้วคนนี้กูจัดมาเองคนดูกูจำได้แล้ว กูว่าอยู่คุณไอ้มันจกหีมันจกหีอ้าวเฮ้ยรูปไรเอ้ย เอ้ยอีไฮถึงกูสีแล้วมึงสิล่ำหาแม่มึงตีมึงตีเปิดตัว มึงไปพักน้องมึงไปพักน้องแตงพักน้องแตงโมตกเรือพ่อมึงนะพักควย อย่าเสียงดังกูจะนอนมึงก็นอนไปดีครับบอกควยมึงนอนยาไม่นี่เหี้ยกูทำจริง ซีมึงจำคำนี้ดีๆนะเล่นไปเท่าไหร่ก็เจ๊งเพราะกูชอบให้มึงเจ๊งโอ้บอกควยเล่น demo เหมือนกูเลย demo บ้านพ่อมึงไอ้เหี้ย <laughs> 5 โมงร้องเพลง6 โมงร้องไห้แม่นะ6 โมงร้องไห้ เจร้องโอ้ อาเบีย ขอเพลงแม่ห้างขอเกมเศร้า เศร้าเล่าแม่งก็เศร้าเล่าแม่มึงนะ เงินมาเยี่ยมเดี๋ยวก็กราบกราบแม่มึงนะ What the fuck scatter 4 ตัวแตก 1,000 ไอ้เฮียตัว มาถึงคนข้างบ้านผมครับมาถึงคนข้างบ้านผมนะครับนะมาถึงคนข้างบ้านผมนะครับ มาถึงคนข้างบ้านผมนะครับนะมาถึงคนข้างบ้านผมชื่อตู่ครับนะมันแบบว่าอันนี้
เงินประกันชีวิตของยายศรี ยายศรีเพิ่งเสียเมื่อที่กูเอาหมอนกดหน้าเด็กกูโอนให้300
โอนให้300พ่อนะสมอนกดหน้าแม่กูเฮียนี่กูฆ่าปาดคอมึงอ่ะไอ้สันดานหมาเฮียเวียนตะไล จบมานี่กูพอละอีสีหนีเท่าฝาโอ่งแม่มึงดิสวัสดีครับ ผมเปิดฟาร์มจระเข้ใหม่อยากจะส่งลูกจระเข้ให้ไปเลี้ยงเล่นฟรีๆไปเลยแล้วรีวิวร้านผมด้วยนะครับ ส่งลูกจระเข้มากูรีวิวพ่อมึงไอ้สัตว์นี่โอ้ยน่า อีสีตายไปยังมักซีโอ้ กูจะเอาจระเข้มึงอะมาผัดกินผัดกินเนี่ยขอเก็บอีสีเอลซิ่งแม่มึงนะบ้านกูมีตำรวจว่ะบ้านมึงมีเป้าบ้านกูก็มีตำรวจเหมือนกันว่ะจะโทษทีตำรวจไล่จับกู <laughs> ขอโทษทีนะครับคุณโด
เอาหน้าออกหน่อยกูจะไหลให้
กูจะไหลให้ฮะ ไม่ตลก แฟนด่าแฟนผมหน่อยชื่อจอยโอ้ยบักจอยอีคุ้ยจอยเอ้ยมึงสีผัวมึงดูดิปากมึงตบผัวมึงดูอีจอย ผัวมึงก็ปากซิ่งใช่ไหม กูมักเขาแต่เขามักกูทำไงดีวะทำใจดิสัตว์ ขอเกมสีโดดของแสนเสียบพ่อสีกูโดดของแสนแสบไอ้เหี้ย มึงบีดบล็อกดิ พอใจมึงยังกับบีดบล็อกไอ้เหี้ยน้ำลายเต็มน้ำลายกระเด็นออกไปหนึ่งพงพ่อขี้ฟันกระจายแม่มึงไอ้เหี้ยเอาบอกกูบีดบล็อกกูก็บีดบล็อกไงไอ้เหี้ยเว้ย สีสอบเสร็จยังเมื่อกี้ฟันทองฟันทองพ่อนะฟันทองโอ้ย มึงก็ดีขึ้นแม่ยายสีเอ้ย โอ้ยบอกดีขึ้นแม่มึงอะเนาะ กลัวโทรศัพท์จะระเบิดจังเพราะมันอัดแน่นไปด้วยความน่ารักของสีโอ้ย แม่มึงพาพูดอย่างนี้นะไอ้ฟัดโอ้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
ย แม่มึงพาพูดอย่างนี้นะไอ้ฟัด บีบมะนาวใส่แต่สีแม่กูจะบีบมะนาวใส่หีแม่มึงไงไอ้เหี้ยแล้วกูจะจับหัวกูจะจับหัวมึงอะเลียหีแม่มึงไอ้เหี้ยนี่โอ้ย โอดพ่อนี่เบาคือหมาเลยวะ สแกเตอร์หกตัว
ทำทรงบอกตอนเช้าติดธุระแต่จริงๆไปถือย่ามให้พระแบบนี้ก็ไม่เอา
ถือย่ามให้พระพ่อมึงนั่นโอ้ย เล่าประวัติตอนยายสีขายตัวครั้งแรกให้ฟังหน่อยโอ้ แม่กูขายตัวบ้านพ่อมึงไอ้เหี้ยถ้ากูถามมึงจริงอีซี่อยู่บนอยู่ อีซี่อยู่นครสวรรค์พ่อมึงนะเว้ย กูบอกอยู่บนสวรรค์ครับบนสวรรค์เหี้ย กูเป็นเทวดาตัวน้อยไอ้เหี้ย มึงก็หาสืบที่อยู่กูเนาะซุ่มควยเอ้ย พวกเราอยู่สอนอดู stream ทุกวันชอบมากครับโอ้ยเจริญพรนะกู
ฟันล่างมึงห่างจังวะหรือแมงกินฟันฟันไม่ชอบแปรงก็งี้แหละอะฮิเอาฮิจากคุณหญิงกุหลาบ
ไม่เปลี่ยนฟันมันพ่อนะมึงไปถามหมอกูดิมันดึงฟันกอดทำส้นตีนอะไรเนี่ยเหี้ยไปเหี้ยเอาดีๆ สีมึงไปโดนเสียโป้ล่อตูดมาเหรอโอ้ย
การเมืองทำให้แตกแยกการกระแทกไอสีทำให้แตกใน
เฮ้ยการกระแทกไอ้สีพ่อมึงนะไอ้เหี้ยนี่โอ้ย ขนมคนจนพ่อนะแดกขนมเหมือนยายกูเลยเอาเหงือกกัดเอาเหงือกกัดพ่อมึงไม่เหี้ยนี่โอ้ย ลองเอาเหงือกกัดในสันดานหมา แดกชิวเหมือนอยู่ในคุกเลยนะเพื่อน ในคุกพ่อมึงนะไอ้สัส อีกทำไมพูดเป็นเหมือนคนครับเอากูคนครับไอ้เหี้ย ซีกูเปิดมึงออกโทรทัศน์จอใหญ่เลยนะให้2 นิ้วมึงให้กูส่งรูปทางไหนทางเพจครับ มึงส่งมาทางเพจเลยนะมึงถ่ายมาแล้วนะเดี๋ยวกูจะยิ้มด้วยนะ อ่ะกูยิ้มแล้วมึงถ่ายมึงรีบถ่ายมานะ โดนอ้วนร้องห้าหกโอ้ยขี้ลอยได้พ่อมึงนะร้องขี้ลอยได้ขี้บ้านพ่องใส่หมวกซานต้าในสัตว์ เงียบก่อนเฮ้ยกำลังเดือด ถ้าตอง7กูแจกโคตรหมื่นเลย7เด้งครับ ถ้าตอง7กูแจกเลย7เด้ง7 7 7เด้ง กูขอ7แน่นแน่น7เด้งเจอกู
4 แต้ม 7 แต้ม 9 แต้ม 8 แต้ม
กูเสียแล้วล่ะ
哎呀，ชิบหายแล้ว
องค์แม่สี จงช่วยกูปอกเก้าสองเด้งหน่อยเถอะ องค์แม่สีโนวันมา ขอบคุณครับเสด็จแม่ ขอบคุณครับพ่อเอ๋ ปลื้มใจจังเนี่ยมาเจอไปห่างจังเต็มตาอันนั้นนะยกเอาไว้ไม่เกิน 22 หน้าตาท่าทางก็ดีแต่มีเสน่ห์
ป๊อกเก้าสองเด้ง ห้าแต้ม ป๊อกเก้าสองเด้ง
เป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยครอบครองเขาไปให้นวงไม่ได้ไงกันล่ะ
สองแต้มสองเด้ง
ไง ไว้เฉยๆเลย
ไปแล้วกูรอเฮียเลยไอ้ฟัดเล่าประสบการณ์ที่เราไปรบอัศวิน อาเธอร์ด้วยกันให้ฟังหน่อยผมจะเล่าให้ฟังนะครับนะช่วงนั้นก็ประมาณคริสต์ศักราช896นะครับนะฮะก็คือว่าช่วงนั้นผมแบบว่ามีดาบซามูไรนะครับนะ แล้วก็ผมเป็นคนเดียวที่ใช้วิชานินจาคาถาแยกร่างนะครับนะแล้วก็อัญเชิญก้าวหางนะครับนะ แล้วก็ใช้จักระเดินบนน้ำได้นะครับอันนี้พูดจริงครับนะช่วงสมัยนั้นนะครับนะสมัยคริสต์ศักราชปี 2920 นะครับนะก็คือ ผมใช้ ดาบซามูไรแล้วก็เนตรวงแหวนแล้วก็ เสกอัญเชิญเก้าหางนะครับนะฮะแล้วก็ อะไรต่อมา แล้วก็คาถาแยกเงาพันร่างนี่พูดจริงนะเพราะว่าผมเป็นคนเดียวแยกเงาพันร่างชนะครับนะสมัยนั้นผมบอกผมพูดจริงกูไม่ได้โกหกนะขอเพลงของพี่สีโลโซบ้างดิเพลงพี่สีโลโซพ่อมึงนะครับไอ้เหี้ย อยากเจอสีว่าเกม RO สี RO สีพ่อมึงนะครับ RO สี มึงมันกูออกไปกูวันกูไปออกกระบะ ECC มา800,000 ECC พ่วงครับอีซูซู ไม้ที่ดีของสีคือไม้มึงแต่ มึงอะพายมึงต้อไอ้เหี้ยสีจะมันมาไปจับสัตว์หาง จับสัตว์กะ จับสัตว์หางกะไปสู้กับหกวิธีได้ไหมจำได้สมัยนั้นนะกูจำได้อยู่โอ้ยมึงเลิกเถอะนะไอ้เหี้ยไม่ยิ่งพูดยิ่งหลอนไอ้เหี้ยกูจะเข้าโรงพยาบาลบ้าแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ดีครับเสียคอแห้งอยากกินน้ำแป๊บสีน้ำแป๊บสีพ่อมึงครับแป๊บสีโอ้ย มึงก็ปึกก็พอมึงหน่อยจะได้เฮ้ย อยากกินกล้วยบวชสีป่ะกล้วยบวชสีพ่อนะครับกล้วยบวชสี มึงเล่นตัวบัตเตอร์สีบัตเตอร์สีพ่อครับบัตเตอร์ไฟครับไอ้เหี้ยมึงมาจัดการที่อีสีไม่ยอมรับงานเลยเนี่ยเอา จัดการพ่อนะครับอีสีไม่ยอมรับงานแม่ของแม่กูไม่ได้ขายตัวครับไอ้เหี้ย มึงเบาดีก็พ่อมึงกันหน่อยนะเนาะ ในตัวสีพ่อมึงตีมากินเหล้าขาวสี10ดีกรีสี10พ่อมึงตี40วันนั้นไปดรีมเวิลด์เจอสีรับสีรับพ่อครับยีรับไม่ใช่สีรับโอ้ย โคตรพ่อมึงปั่นได้ใครวะไอ้เหี้ย ซีเป็นคนกระตันสีไหมครับกระตันสีแม่งกระตันอยู่ ผมอ่านกูไปซื้อแอร์ซัมสี แอร์ซัมสีพ่อมึงนะครับแอร์ซัมซุงครับซัมสีแม่มึงนะ สีซื้อเกียร์พ่อมึงดูการ์ตูนเยอะเกินไปนะมึงไอ้เหี้ย แชร์เข้ากลุ่มม.6/2 ให้แล้วครับโอ้ แชร์เข้ากลุ่มม.6/2 แชร์ไปให้เพื่อนมึงดูเหรอครับนะไอสัตว์นี่ติดตามนะครับช่องวัยรุ่นตามทุนฮาๆนะครับต้องไปติดตามนะครับนะ ข้อร้องจริงๆเชื่อกู ไปดู